เดี๋ยวมาดู ตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวหลังนะครับ ตัวหลัง เดี๋ยวผมจะสรุปท้ายคลิปอีกทีนะครับ ว่าเราควรที่จะ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้แค่ servo ตัวนี้ตัวเดียวนะฮะ สำหรับใครนะครับที่อยากได้แบตเตอรี่ Xtel นะครับ 2002 30C 3 เซลล์ 11.1 โวลต์นะครับ ก็ทักกันเข้ามานะครับ ก้อนละ 420 บาทนะครับ ใครสนใจสอบถามได้นะครับ สวัสดีนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นช่วงบรรยากาศในเวลาหลังเลิกงานนะครับ ก็ มา รีวิว นะครับกับฮอ ลูกค้าที่ ส่งมาให้ ปรับตั้งค่าตอนนี้คือผมยังไม่ได้เห็นตัวฮอเลยนะ คือกล่องมันมาถึงเมื่อวานแล้วแหละแต่ก็ถึงช่วงเย็นผมก็ ยังไม่ได้แกะรีวิว วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ จะมาแกะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูด้วย แล้วก็ตัวฮอเป็นยังไงรีโมทอะไรยังไง แล้วก็จะปรับเซตยังไงอะไรตั้งค่ายังไงนะครับ แต่ฮอลำนี้ผมบอกเลยนะว่าเป็นฮอ flybar ไม่ต้องเสียเวลาเดี๋ยวแกะเลยดีกว่านะครับ ตอนแรกก็ แนะนำให้ซื้อของใหม่ แต่ทีนี้ก็เห็นเขาบอกว่า มันก็เก็บมานานเป็น10 ปีอะเนาะก็ยังไม่ได้เล่น แล้วพอจะมาเล่นมันก็มีปัญหาบินไม่ได้นะครับ เก็บมาประมาณร่วม10 ปีนะครับฮอลำนี้ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองดูนะครับ ว่ามันจะบินได้ไหมครับ เก่าเก็บอะ ดูรู้เลยว่าเก่าเก็บแล้วก็ เบลดมีอาการแบบว่า มีแตกด้วยนะครับเบลดคือน่าจะไปฟันดินมานะฮะ ให้รีโมทมา2ตัวนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆได้ดูนะ รีโมทตัวนี้นะครับก็ สภาพของมันก็คือเสามันมีอาการหักนะฮะ แล้วก็เป็นรีโมทที่โอ้เก่ามากเลยนะครับเป็น KDS นะครับ KDS อันนี้ รู้สึกว่าจะปรับตั้งค่าอะไรแทบไม่ได้เลยนะฮะ รีโมทตัวนี้ แล้วก็คืออย่าใช้เลยดีกว่านะฮะตัวนี้บอกเลยว่า มันเก่ามากแล้วมันเซตอะไรไม่ได้เลยนะฮะ แบตเตอรี่ไม่มีนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันใช้แร่ด้วยนะ ใช้แร่ แต่ก็ไม่รู้ว่าให้มาทำไมนะฮะ แล้วก็วิทยุตัวนี้เป็นวิทยุของฟูตาบ้านะครับ เป็นตัว T6EX นะครับ เปิดไม่ติดเลยนะฮะ เดี๋ยวดูแบตไม่มี โอ้โหแล้วผมจะทำยังไงดีเนี่ย และไอ้นี่ก็รูโบนะฮะ ตรงที่เสียบแร่ก็รูโบมัน ยังไงไม่มีที่เสียบแร่มาเลยแล้วก็แบตเตอรี่ก็ไม่มีแล้วผมจะจ้ำเข้าบวกลบ ตรงไหนดีเอ่ย ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่น 2.4 นะครับแต่ว่า ผมจะต้องมานั่งแกะวิทยุหรือนี่ ผมว่าพี่ซื้อวิทยุใหม่ดีกว่านะฮะ วิทยุใหม่ๆ FlySky i6X ก็1,000 กว่าบาท นะครับ 1,600 1,700 นะครับ ผมว่าเอาวิทยุใหม่ดีกว่านะฮะ เดี๋ยวมาดูตัวฮอนะครับตัวฮอจะเป็น flybar นะครับ ตัวฮอจะเป็น flybar แล้วก็ตรง blade นะครับก็จะมี แบบว่าแตกๆตรงนี้ด้วยนะฮะ แตกๆแล้วก็ข้างนี้ก็มีบิ่นๆด้วยนะฮะดูจากลักษณะแล้วเนี่ยที่ผมบอกว่า blade มันแตกๆนะ ก็คือ spindle น่ะผมว่านะผมเดาว่ามันต้องคดแน่นอน แล้วก็ flybar อย่างนี้หาอะไรไม่ได้ด้วยนะครับพี่ นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่า servo ใช้งานได้หรือเปล่านะฮะ Receive จะเป็นของ KDS นะครับซึ่งเป็นวิทยุคู่กับตัวนี้นะครับ ซึ่งจะคู่กับวิทยุตัวนี้ ก็ ต้องเปลี่ยนวิทยุใหม่ ถ้าจะ ต้องเอาไฟเข้าดูนะครับแล้วก็ทดสอบว่า servo ทั้งหมด4ตัวทำงานอยู่หรือเปล่า แล้วก็ส่วน gyro กันหางของตัวนี้ ก็ไม่รู้ว่าทำงานหรือเปล่านะฮะผมว่างานนี้งานหนักนะฮะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ โอ้ servo พังตัวหนึ่งนะครับดูครับ เนี่ยครับ servo ต้องเปลี่ยน servo ครับ servo รูดครับเนี่ย servo รูด ข้างนี้ก็มันก็วุดวาดวุดวาดนะฮะแต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว Turbo Pro นะครับเป็นร่วม10 ปีแล้วนะครับ ก็งัด ขึ้นแล้วนะฮะ ก็คือถ้าจะให้มันบินได้นะครับลำนี้ก็ ผมแนะนำว่า เอางี้ดีกว่าแล้วผมจะลองเอาไฟเข้า servo ทั้ง3ตัวดีกว่า ตัวนี้ก็จะเป็น servo กันหางของ KDS นะครับ KDS ไม่รู้ว่ามันจะหลับหรือเปล่าแล้วก็จะใช้ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ servo Turbo Pro ยกพีตัวนี้ ใช้ได้หรือเปล่า นะครับแล้วก็ตัว gyro ตัวนี้มันจะใช้ได้หรือเปล่าเพราะว่ามันเก็บมานานร่วม10 ปีไม่เคยผ่านไฟเลยนะฮะ ก็ไม่รู้จะใช้งานได้หรือเปล่ารวมทั้งมอเตอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไฟเข้าดูแล้วกันนะครับว่ามันทำงานไหมนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปลองดูแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้วิทยุตัวนี้นะครับ ลอง test ดูนะครับว่า servo ต่างๆใช้งานได้หรือเปล่านะครับผมจะเปลี่ยนลำก่อนนะครับโมเดล Select นะครับเป็นลำที่2แล้วกัน เป็นเครื่องบินปีกแล้วกันง่ายๆนะครับเป็นเครื่องบินปีก Type Select เป็นเครื่องบินปีกนะครับReceive ก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองเอาแบตเตอรี่ต่อ ผมทำแบบเร็วๆเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ใช้แจ็คแปลงนะครับเพราะว่าแจ็ครุ่นเก่ามันเป็นแจ็คแดง ผมขอดึงออกให้หมดเลยนะครับ เก็บมานานเป็น10 ปีอ่ะเพื่อนๆคิดดูแล้วกันไม่เคยบินเลยนะฮะ servo เสียไป1ตัว และ servo ตัวแบบข้างละยี่ห้อเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่า servo จะใช้งานได้ไหมนะฮะ เดี๋ยวเริ่มที่ servo กันหางก่อนเลยดีกว่า servo กันหางนะครับ แล้วก็ดู speed ด้วยว่าใช้งานได้หรือเปล่านะฮะ ปึ๊บนะครับแล้วก็ ช่อง3นะครับช่อง3เดี๋ยวต้องบายนะฮะ บายบาย ได้แล้วนะครับ ก็ speed ก็ร้องปกตินะครับ น่าจะใช้งานได้อยู่ ทีนี้มาดู servo กันหางนะครับ ว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ผมก็จะใส่ไปที่ตัว ช่องหนึ่ง servo กันหางใช้งานได้นะครับ servo กันหางใช้งานได้ ทีนี้มาดู servo ยก pitch ข้างนี้ไม่ต้องต่อแล้วนะครับเพราะว่า ไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะว่าเฟืองหัก เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมจะเสียบเข้าที่ช่องหนึ่ง จบเลยนะฮะ ดังเป็นในนี่เลย ดังเป็นเสียงแบบเหมือนรถกำลังไขลานนะฮะเนี่ยฮะ ก็ จบนะฮะใช้ไม่ได้ ตัวนี้เสีย ตัวนี้หักนะครับ เดี๋ยวมาดู ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวหลังนะครับ ตัวหลัง เดี๋ยวผมจะสรุปท้ายคลิปอีกทีนะครับ ว่าเราควรที่จะ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้แค่ servo ตัวนี้ตัวเดียวนะฮะ ส่วนตัว Turbo Pro ฝั่งนี้ก็ เสีย นะครับ เนี่ยครับ Turbo Pro ตัวนี้เสียนะฮะเสีย ที่อยู่ฝั่งนี้นะฮะ เนี่ยครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เสียนะฮะ เนี่ยดังอื้ออื้อตลอดเลยนะฮะ ก็ผมจะสรุปนะครับว่ายังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองถอดเบสแล้วก็ ลองเร่งเครื่องดูสิครับว่ามันหมุนไหมครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เบสถ้าจะใช้ก็ต้องมันผมคิดว่าต้องมา balance ใหม่อ่ะ และเป็นเบสจีนด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองปั่นรอบดูนะครับว่ามันจะหมุนไหมฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะ อ้าว ก็ต่อเข้าช่อง3แล้วนี่ อ๋อไม่ได้เอาสายบายออก ลืม เดี๋ยวลองเร่งเครื่องนะฮะ หมุนนะฮะ แต่ว่า mechanic แย่หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น spindle ตรงนี้คดนะครับเนี่ยดูตรงนี้ก็รู้แล้ว แล้วก็ main shaft ก็คดด้วยนะครับ โอ้โห เยอะอะ ดูแล้วเยอะอะ ถ้าจะทำก็ต้องใช้เงินอีกอะฮะ ก็เช็คแล้วนะฮะก็ถือว่า ผมคิดว่าพี่ซื้อใหม่ดีกว่า ซื้อใหม่ดีกว่านะฮะดูแล้วยังวิทยุนะพี่ต้องซื้อใหม่แน่นอนเพราะว่าวิทยุใช้ไม่ได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับ แล้วก็ส่วน servo ยกพี่3ตัวเนี่ยใช้ได้แค่ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ผมแนะนำให้พี่เปลี่ยนทั้ง3ตัวไปเลยดีกว่า นะครับส่วน servo กระถางโอเคใช้ได้ นะฮะแต่ส่วนของ gyro KDS ตัวเนี้ย คือ อะไหล่ flybar มันไม่มีขายแล้วนะฮะ มันจะต้องเป็น DFC หมดแล้วเพราะฉะนั้น พี่จะต้องโดน servo 3ตัว เอาแบบถูกๆเลยตัวละ100 กว่าบาทอะนะครับแบบประหยัดประหยัดนะ แล้วก็ gyro เนี่ย ก็เป็น ถ้าเป็นถูกๆหน่อยก็เป็นของ KDS ก็ได้อะที่ผมเคยทำ ลำ ของ Tarot 465 ที่บินได้นะครับ ตัวหนึ่งมันก็อยู่ที่ประมาณ 1,700 มั้งประมาณนั้นอะ แล้วก็ speed ใช้ได้มอเตอร์ใช้ได้นะครับที่ใช้ได้ก็2ตัว แล้วก็ โดนกล่องนะฮะโดนกล่อง แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมาเปลี่ยนชุด head อีก พี่จะต้องโดนชุด head อีกประมาณ 1,500 เป็นชุด head ของ DFC ผมแนะนำให้พี่เปลี่ยนชุด head ไปเลยดีกว่าแล้วก็บินเป็นแบบระบบ DFC คือสรุปเลยนะก็คือพี่ต้องโดน วิทยุ1ตัวเป็นของ FlySky แบบนี้นะครับ ซื้อใหม่เลยวิทยุเพราะว่า2ตัวเนี้ย ใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้เลย นะฮะ คืออันนี้ผมพูดกับเพื่อนๆตรงๆเลยนะว่ามันใช้ไม่ได้จริงๆ ถ้าเกิดว่าผมต้องมานั่งงัดแงะนะครับแล้วมาลองต่อไฟเข้า มันเป็นอะไรที่มันเสียเวลามากๆนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าวิทยุมันไม่สมประกอบเนี่ยคือผมไปนั่งทำนั่งซ่อมนั่งแกะนั่งแงะนะครับแล้วบินไปฮอตกมันก็เข้าตัวอีกนะฮะผมคิดว่าพี่ซื้อวิทยุใหม่ดีกว่า จบเลยนะครับแล้ววิทยุตัวนี้มันไม่มีใครใช้แล้วนะฮะก็ตัวนี้ก็คือมันเก่ามากแล้วนะครับ มันผมไม่สามารถจะซ่อมได้นะครับวิทยุ เปลี่ยนวิทยุใหม่ แล้วก็เปลี่ยนตัวฮอเนี่ยเปลี่ยน servo ยกพี่3ตัว เปลี่ยนกล่อง gyro นะครับเปลี่ยนชุด head ก็ น่าจะโดนอีก 1,500 ผมตีคร่าวๆนะผมตีคร่าวๆเลยนะ 1,500 ตีไป 2,000 2,000 2,000 เป็น 3,000 ตีไป 4,000 เผื่อๆไปเลย 4,000 4,000 ก็กล่อง KDS เนี่ยฮะกล่องไจโร 4,000 ละ ก็ได้อยู่ที่ประมาณ 4,000 แต่นี้ ก็จะมีค่าแรง ก็ อย่างเงี้ยถือว่า ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เพราะว่าผมเบื่อตรงที่มันเป็น3 servo 3ตัวยกพีชเนี่ย มันจะข้างหน้ามันจะวางไม่เท่ากันนะฮะพอเวลาเราตั้ง load link เนี่ยสองข้างเนี่ยมันจะปวดหัวมากๆเลยนะฮะแต่ก็ทำได้นะฮะทำได้แต่ก็ค่าแรงก็อาจจะต้องแพงหน่อยนะฮะ ก็ พี่ต้องเตรียมไว้ประมาณ 5,000 อ่ะ 5,000 5,000 5,000 กว่าๆ ประมาณนั้น พี่คิดว่าราคานี้พี่คุ้มไหมกับการที่พี่จะปลูกฮอลำนี้ให้มันบินได้นะครับ ในราคา 5,000 แต่ถ้าเกิด ถ้าพี่จะโอเคทำก็คือโอเคผมก็จะทำให้นะครับ เดี๋ยวจะหลังไมค์อีกทีนะครับกับลูกค้านะครับที่ส่งฮอลำนี้มาให้ทำ ก็ยังไงก็ติดตามรับชม ลำนี้ นะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองดูนะครับอย่างน้อย speed กับมอเตอร์เนี่ยมันใช้ได้แล้วลำตัวมันก็ยังพอได้อยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวจะแก้ mechanic ต่างๆหลายๆอย่างเลยแหละแต่ก็คือมันก็ท้าทายนะครับก็อยากลองทำดู ก็เดี๋ยวไงติดตามรับชมนะครับลำนี้ KDS เขาชื่อว่า KDS เป็นหางสายพานนะครับเป็นฮอตั้งแต่10 กว่าปีที่ผ่านมาแล้วนะฮะวิทยุนี่คือเลิกคุยนะครับพี่ทิ้งเหอะนะฮะพี่ไม่ต้องเอากลับไปก็ได้นะวิทยุเนี่ยก็คือเอากลับไปก็เอาไปเป็นกองเป็นขยะเปล่าๆนะฮะผมแนะนำเลยนะว่าวิทยุเนี่ยใช้ไม่ได้แน่นอน ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดูอยู่ก็น่าจะรู้กันอยู่เนาะว่าวิทยุมันใช้ไม่ได้แล้ว ก็เดี๋ยวยังไงก็ติดตามรับชมในคลิปหน้านะครับว่าลำนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับยังไงก็วันนี้ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วก็กด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมเอกสายหมุนด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับแบตเตอรี่ Xtel ก็ละ420 บาทสั่งได้นะครับกับเอกสายหมุนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ